อาจารย์คะเรามาถึงทับหลังอีกชิ้นหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าชิ้นเนี้ยไม่เหมือนที่เราไปดูเมื่อกี้เลย
โอ้อันนี้เป็นคนละสมัยชิ้นนี้เนี่ย
อ๋อ
ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่บ้านเรา ทั้งจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ไม่พบ พบน้อยมากศิลปะรุ่นนี้
อ๋อ ไม่มีเหรอคะ
โดยเฉพาะถ้าเป็นตัวอาคารเนี่ยเราไม่พบเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
ตัวอาคารเนี่ยจะพังหมดแล้วถ้าถ้าจะเจอก็จะเจอแค่ทับหลัง เพราะว่ามันเก่ามาก
อืม ค่ะ
พุทธศตวรรษที่สิบสามนน
โว้
อืม
สมัยไหนคะอาจารย์
เขาเรียกว่าศิลปะแบบไพรกระเมง
ไพรกระเมงเรามีอะไรเป็นจุดสังเกตบ้างคะ
อ่า อ้าวจุดสังเกตง่ายๆคือยุคแรกๆที่เขาทำทับหลังเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่ตัวคน
อ่ะ ค่ะ
จะเป็นลายดอกไม้ใบไม้อะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
แล้วพอเริ่ม เขาเรียกอายุใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นก็จะคนก็จะเข้าไปแทรกในภาพมากขึ้นอันนี้มีแต่สัตว์เห็นไหมปีกซ้ายขวาจะเป็นรูปหงส์
อืม ปีกซ้ายขวาเดี๋ยวนะ
เป็นรูปหงส์เนี่ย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 ปีกหงส์นี่หงส์คอยาวมาแล้วก็คายพวงอุบะลงมาเห็นไหมคะ
จะขอไป ค่ะ อ๋อ
อ่าทั้งซ้ายทั้งขวานี่หงส์นะ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่นกกระทุงเนอะเออ
สายลับนกกระทุง
นะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ก็มีไอ้รูปวงรีเหมือนเหรียญสามเหรียญ
ค่ะ
นะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพวงอุบะมาไอ้พวงนี่ก็จะโค้งมาแบบนี้อันนี้ลักษณะเด่นของไพรกระเมง
อืม ค่ะ อ๋อแล้วก็หงส์อีกด้านหนึ่งฝั่งนี้
อ่าอ่าใช่
อ๋อโอเคไม่มีรูปคนเลย
ไม่มี
โอเคค่ะอาจารย์
รุ่นนี้คนยังไม่มีอำนาจเขาเรียกว่าคนยังไม่
ยังไม่เข้ามา
ยังยังไม่มีอีโก้เยอะ
อ
ก็จะแบืบ
ม
ก็ลายใบไม้ดอกไม้อะไรใส่พอ
ก็คือเน้นธรรมชาติใช่ไหมคะ
พอยิ่ง ยิ่งยิ่งใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นเนี่ยนานไปเนี่ยก็เริ่มหลงตัวเองมากขึ้นไงก็ใส่ตัวเองเป็นภาพเล่าเรื่อง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ส่วนส่วนรุ่นแรกๆเนี่ยไพกระเมงถาลาบริวัตรสมโบไพกุ๊กเนี่ยจะไม่ค่อยมีตัวคน
อืม โอเคค่ะอาจารย์
อย่างมากก็จะมีสัตว์บ้างนิดๆหน่อยๆอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะไพกระเมงนี่ในบุรีรัมย์ไม่พบเลย
อ่าไพรกระเมง ค่ะ อือหือ
อันนี้เป็นของปราสาท คือในเอกสารเขียนว่าปราสาทบ้านน้อยแต่ครูว่าเขาพิมพ์ผิดนะ
ค่ะ
เพราะจริงๆต้องเป็นปราสาทเขาน้อย
เขาน้อย
จังหวัดปราจีนบุรี
อ๋อโอเคใครอยู่ปราจีนก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ
นะ น่าสนใจนะอันนี้สวย
อ่า
เออ
นี่ค่ะ ไพรกระเมงสวยมากทุกคน